ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นหัวข้อชื่อว่าฟังก์ชัน ฟังก์ชันนะครับ คือความสัมพันธ์ ซึ่งจะไม่มีคู่ลำดับสมาชิกตัวหน้าที่เหมือนกันนะครับ และตัวหลังต่างกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าครูมีคู่ลำดับ x กับ y นะครับ ข้างหน้าเป็น x คือ หนึ่ง สอง y คือ สาม สี่ แบบนี้ถ้า หนึ่ง จับ สาม สอง จับ สี่ อย่างนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ อันที่สอง ถ้าเกิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ และ หนึ่ง ไปจับ สาม หนึ่ง ก็ไปจับ สี่ ได้นะครับ แบบนี้ก็คือสมาชิกตัวหน้า หนึ่ง ตัว ไปจับหลัง สอง ตัวนะครับ แบบนี้ถือว่าไม่ใช่ฟังก์ชัน ต่อไปถ้าเกิดเป็น x กับ y หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดว่า หนึ่ง จับ สาม และ สอง ก็จับ สาม นะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นจะมีรูปแบบเดียวที่ไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ก็คือหน้า หนึ่ง ตัวไปจับหลัง สอง ตัวนะครับ แบบนี้จะไม่ใช่ฟังก์ชัน มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จงพิจารณาว่า r อันไหนเป็นฟังก์ชันหรือไม่นะครับ ข้อแรกเลย โจทย์ให้มา หนึ่ง นะครับ ไปจับคู่กับ หนึ่ง ต่อไปลบหนึ่งนะครับ ก็ไปจับคู่กับ หนึ่ง เหมือนกัน ต่อไป สอง นะครับ ไปจับคู่กับ สอง และลบสอง ก็ไปจับคู่กับ สอง นะครับ ต่อไป สาม จับคู่กับ สาม และลบสาม ก็จับคู่กับ สาม นะครับ คอนเซปต์การจะไม่เป็นฟังก์ชันต่อเมื่อ ถ้าหน้า หนึ่ง ตัวนะครับ ไปจับ y สอง ตัว แบบนี้จะไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ แบบนี้ไม่มีรูปแบบนี้นะครับ ก็เลยตอบว่าเป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่สองนะครับ เราสังเกตว่า คู่แรกนะครับ ลบสอง วิ่งไปหา หนึ่ง นะครับ ต่อไป ลบหนึ่ง วิ่งหา ศูนย์ ต่อไป หนึ่ง นะครับ วิ่งไปหา หนึ่ง ต่อไปนะครับ สอง ก็วิ่งไปหา หนึ่ง เหมือนกัน ต่อไป หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็วิ่งไปหาลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นแบบนี้จะมีตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ วิ่งไปหาทั้ง หนึ่ง และ หนึ่ง ตัวนี้วิ่งไปหาลบหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็จะไม่ใช่ฟังก์ชันทันที ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ จงหาความสัมพันธ์ r จากคู่ลำดับ x y นะครับ แบบนี้ x เอามาจากจำนวนจริงนะครับ และ y ก็เอามาจากจำนวนจริง และมีสมการคือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันหรือไม่ ฟังก์ชันกับไม่ฟังก์ชันนะครับ เราก็จะดูว่าถ้าหน้าหนึ่งตัวไปจับหลังสองตัวนะครับ แบบนี้จับ y หนึ่งกับ y สอง จะไม่เป็นฟังก์ชันทันทีนะครับ คุณลองจัดรูปก็จะกลายเป็น y เท่ากับย้าย สองเอ็กซ์ ไปนะครับ มาฝั่งนี้ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น หนึ่งลบ สองเอ็กซ์ นะครับ แสดงว่าถ้า x เป็นหนึ่ง ก็จะได้ y มาคือ หนึ่งลบสองคูณด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งลบสอง ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ ต่อไปถ้าเกิด x เป็นสอง ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ หนึ่ง ลบสองคูณสองนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งลบสี่ ก็คือลบสามนะครับ ถ้า x เป็นสาม ก็จะได้ y อีกหนึ่งตัวนะครับ คือ y เท่ากับ หนึ่งลบสองคูณสาม แบบนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งลบหกนะครับ ก็จะกลายเป็นลบห้า สังเกตว่า x หนึ่งค่านะครับ ก็จะได้ y มาหนึ่งค่า x หนึ่งค่าก็ได้ y หนึ่งค่านะครับ แบบนี้ x จะไม่ซ้ำกันนะครับ ก็เลยสรุปว่าเพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่สามนะครับ แบบนี้ x เอามาจากจำนวนจริง แล้วก็ y ก็เอามาจากจำนวนจริงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครูจะพยายามไปหารูปแบบของหน้าหนึ่งตัวจับหลังสองตัว เพราะฉะนั้นแบบนี้นะครับ ถ้าครูให้ x เป็นสามนะครับ y เราอาจจะเป็นสามก็ได้ หรือลบสามนะครับ เพราะว่าถ้าครูแทนสามเข้าไปในข้อนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น absolute สาม ab สามมันได้สามนะครับ แต่ถ้าครูชื่อเลือกลบสามนะครับ ลบสามแทนเข้าไปในก้อนนี้ absolute ลบสามนะครับ ก็ได้สามเพราะ absolute ให้เป็นเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้เราจะเห็นว่า x หนึ่งตัวไปจับ y สองค่านะครับ แบบนี้ก็เลยสรุปว่าไม่เป็นฟังก์ชัน ครับนะครับ ต่อไปเป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับ ในการดูว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ ขั้นแรกนะครับ การจะดูฟังก์ชันไม่ฟังก์ชัน เราจะดูค่าที่ y ค่า y นะครับ ข้อแรก y ห้ามยกกำลังคู่นะครับ เช่น ถ้าคุณมี x เท่ากับ y กำลังสองนะครับ แบบนี้จะไม่ใช่ฟังก์ชัน หรือ x เท่ากับ y บวกหนึ่งกำลังสี่นะครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่ฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่สองนะครับ y ห้ามติดค่าสมบูรณ์นะครับ เช่น ถ้าคุณมีสมการ x บวกหนึ่งเท่ากับ absolute y นะครับ ก็ไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ หรือถ้าคุณมี x บวกห้าเท่ากับ f y ลบสองนะครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ต่อไปข้อที่สาม y ห้ามหายไปจากสมการนะครับ เช่น ถ้าคุณมีโจทย์คือ x เท่ากับสี่นะครับ แบบนี้ถือว่าหายไป y หายไปจากสมการ ก็ไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ต่อไปถ้าเป็นเรื่องของกราฟนะครับ แล้วก็จะลากเส้นขนานแกน y นะครับ เราจะลากเส้นขนานแกน y นะครับ ห้ามตัดเกินหนึ่งจุดนะครับ ตัวอย่างเช่นข้อแรกนะครับ ถ้าครูมีกราฟแบบนี้ วงกลมนะครับ แล้วครูลากเส้นขนานแกน y แกน y คือแกนตั้งนะครับ ถ้าครูลากเส้นมาแบบนี้ แล้วก็ดูนะครับ ถ้าครูลากไป ลากเส้นขนานแกน y นะครับ แบบนี้ สังเกตว่าเส้นที่ขนานแกน y คือเส้นสีแดงนะครับ มันไปตัด สองจุดนะครับ แบบนี้ก็เลยสรุปว่าไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ถ้าคุณมีกราฟรูปนี้นะครับ แบบนี้ แล้วครูลากเส้นขนานแกน y นะครับ เอาเส้นนี้ไปขนานแกน y ปรากฏว่าเกิดจุดตัดนะครับ เกิดจุดตัดสองจุด แบบนี้ก็ตอบว่าไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ต่อไปถ้าคุณมีกราฟรูปนี้นะครับ แบบนี้ครูจะลากเส้นขนานแกน y นะครับ ปรากฏว่าเส้นขนานแกน y ของครูก็จะตัด y แค่จุดเดียวนะครับ ทุกครั้งตัดจุดเดียวตลอดเลย เพราะฉะนั้นแบบนี้ถือว่าตัดจุดเดียว ก็เลยสรุปว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็มาดูว่าข้อหนึ่งข้อใดเป็นฟังก์ชันหรือไม่นะครับ วิธีการดูฟังก์ชัน ก็จะดูว่าข้างหน้า x นะครับ จะจับ y ได้แค่ตัวเดียว จะจับ y หนึ่งกับ y สอง แบบนี้ไม่ได้นะครับ ข้อแรกเลยครูจะไปดูว่าข้างหน้านะครับของครูคือ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แบบนี้ข้างหน้าไม่ซ้ำกันเลย ก็เลยสรุปว่า เพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันนะครับ ต่อไปข้อที่สองครูก็ดูว่ามีสอง มีสอง แล้วก็มีสองซ้ำกันนะครับ แบบนี้แสดงว่าข้างหน้าสองจับหนึ่งนะครับ จับศูนย์ แล้วก็จับห้าด้วย แบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ต่อไปข้อที่สาม แล้วก็ดูว่าข้างหน้ามีสามกับสามซ้ำกันนะครับ แบบนี้สามไปจับศูนย์ และสามก็ไปจับหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ฟังก์ชัน ต่อไปข้อสองนะครับ ความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชัน เราก็ดูที่ y นะครับ ข้อแรก y ไม่มีกำลังคู่นะครับ y ไม่ติด absolute ก็เลยตอบเป็นฟังก์ชัน ข้อที่สองนะครับ ไปดูที่ y เนื่องจาก y ติดค่าสมบูรณ์นะครับ ก็เลยตอบว่าไม่เป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่สาม ก็ดูที่ y นะครับ แบบนี้ y ไม่ติดค่าสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่สี่ ก็ดูที่ y นะครับ y ไม่ติดค่าสมบูรณ์ ไม่ติดกำลังคู่ แบบนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ดูที่ y y ก็ไม่มีกำลังคู่นะครับ และไม่ติดค่าสมบูรณ์ ก็เลยเป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่หกนะครับ ดูที่ y นะครับ y ยกกำลังเลขคู่ แบบนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ